สอนรับผมฟรีทำง่ายมากจากแมพ Twice Square เงื่อนไขของการรับของฟรี คือเราจะต้องหาตัวอักษร TWICE มาให้ครบนะคะ จึงจะได้ค่ะ ซึ่งหาง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถหาตามเราได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัว T ให้เราเอาตัวไปซ้อนกับมันเพื่อรับเลยค่ะ ตัวที่ 2 ให้เราขึ้นบันไดตรงนี้มานะคะ เราจะต้องข้ามฝั่งไปทางขวาค่ะ นี่เลยค่ะ อยู่บนต้นไม้นะคะ ให้ทุกคนปีนขึ้นไปเก็บได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนลงมาจากตึกก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เดินเข้ามาในช็อปตรงข้ามนี้เลยนะคะ เดินตามเรามาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตัว I อยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปให้เราไปที่ชิงช้าสวรรค์ค่ะ เดินตามเรามาได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ปีนขึ้นไปเลยค่ะ ตัว C ค่ะ จากนั้นให้ทุกคนเดินลงมาแล้วก็ตรงไปทางขวาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตามเรามาเลยค่ะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายตัว E รับได้เลยค่ะ ครบแล้วนะคะสำหรับตัวอักษรทั้ง 5 ชิ้น นี่เลยค่ะ ทรงผมใหม่จากแมพ Twice Square น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นสีชมพูแบบนี้ มีกิฟต์มาด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะมาสอนรับหมวกดอกบัว กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ